ยี่เข่งนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังตูมๆ จะตูมเป็นพวงๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ภาพจะไม่นิ่งนิดนึงเพราะต้นมันลมมันพัดจ้ะ นี่นะจ๊ะ มีหลายสีนะคะ ที่พี่อังเห็นมีสีฟ้าด้วย สีชมพู สีแดง สีครีม นี่จ้ะ เป็นพวงๆอย่างนี้เลย แล้วแต่เราจะตกแต่ง ถ้าเราไม่อยากให้สูงมาก เราก็ตัดออก หรือไม่งั้นก็ใส่กระถางนะ จริงๆบอนไซไม่รู้จะเหมาะหรือเปล่า เพราะว่ามันกรอบๆ คือกิ่งมันจะ กรอบๆไม่เหมือนพวก มะขามนะจ๊ะ ไม่งั้นบอนไซถ้าจะสวย แต่ทุกอย่างก็บอนไซได้หมดอ่ะ เนี่ยจ้ายี่เข่ง เดี๋ยวถ้าบานแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะจ๊ะ จ้า บานแล้วจ้า บานเป็นกระหย่อมกระหย่อม สวยเนาะ นี่ขนาดยังบานไม่หมดนะคะ ถ้ามีหลายๆสีนี้ถ้าจะดี มีให้ครบทุกสีเลยเนาะ แต่พี่อังมีแค่สีชมพู เดี๋ยววันหลังจะไปหามาให้ครบทุกสี แล้วก็ปลูกลงดินนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราจะตัดเรื่อยๆ ไม่ให้เขาสูงจนเกินไป จะตัดแบบเป็นพุ่มอะค่ะ เหมือน เฟื่องฟ้า เราก็จะไม่ให้เขายาว ไม่ให้เขาเยื้อยไปไหน แต่เราจะให้เขาเป็นพุ่มๆ นี่นะจ๊ะ ยี่เข่งค่ะ ดอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ถ้ามันออกหมดก็สวยเนาะ ปกติแล้วพี่อังไปที่ไหนมาไหนก็จะเห็นนะคะ ต้นยี่เข่งเขาก็จะปลูกกันมีลม มีลม ไม่ใช่กล้องสายนะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยจ้า นี่จ้า ดอกมัน เสียดายเนาะ ดอกไม่เป็นพวงๆให้เห็นเนาะ แต่เชื่อว่าทุกคนถ้ารู้จักนี้ก็ จะรู้แล้วว่าเขาเป็นพวงๆ บางคนเขาเอาไปทำ บอนไซนะคะ แต่ต้องทำตั้งแต่เล็กๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะกรอบไม่เหมือนมะขามนะจ๊ะ มะขามนี้ทำบอนไซสวยมาก เพราะเขาเหนียว ดัดไปทางไหนก็ไป พี่อังให้ดูอันนี้ จริงๆจิ้มไว้หลายหลายกิ่งเลยนะจ๊ะ จิ้มจิ้ม คือตัดเลยนะคะ ตัดออก ขอกรรไกรตัดกิ่งหน่อยได้ไหมคะ ตัดกิ่งอย่างนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ไปเสียบ ติดเลยนะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่ติด อันนี้พี่อัง ตัดไปแล้ว เดี๋ยวเอา สอง อันนี้มันมีสี่กิ่ง แต่เอาไปปลูกแล้ว สองกิ่งนะจ๊ะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ง่ายมากเลย เนี่ยค่ะ ดู ตัดเป็นท่อนๆนะคะ ตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็เอาไปปักในดิน ไม่ต้องให้ชื้นจนเกินไปนะจ๊ะ เอาพอดีพอดี ถ้ามันแห้งเราค่อยลดอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ติด พี่อังว่านะ ยังไงก็ติด เนี่ยค่ะ เป็น2ต้น จริงๆ กระถางหนึ่งพี่อังทิ่มไว้4นะ แต่นู่น เอาไปปลูกแล้ว2กระถาง เหลืออันนี้นะจ๊ะ นี่ รากก็เยอะเนาะ รากเยอะมาก ให้ดูรากเยอะมาก เขาพร้อมที่จะโตแล้ว นี่จ้ะ ถ้าลงดินแล้วเราไม่ตัดกิ่งไม่แต่งอะไรนะคะ มันจะยาวยาวไปเรื่อยๆ ซึ่งดูแล้วมันไม่สวยนะ พี่อังว่ามันดูรกๆเนาะ ต้องแต่งกิ่งมันหน่อยเนาะ วันนี้ถ่ายตรงนี้ เห็นวิวไหม โล่งเนาะ โล่งและโปร่งมาก นี่นะจ๊ะ ตัดไปเลย อันไหนมันรกๆ มันเปลืองเนื้อที่เปล่าๆนะคะ แล้วก็ดูไม่สวยด้วย พี่อังก็ตัดก่อน แล้วค่อยเอาลงดิน ยี่เข่งเป็นไม้ประดับที่มีเสน่ห์นะคะ มีสีชมพู พี่อังเห็นมีสีฟ้าด้วยนะ สีฟ้าอ่อนๆ สีส้ม แล้วก็สีแดง ไปเห็นที่ตลาดนะคะ ตลาดต้นไม้ อันนี้เขาให้มา แล้วก็มาตัดชำเป็นกิ่งๆ เขาให้ ไม่ได้ซื้อ ตัดตรงนี้ด้วยเลย ถ้าเราไม่อยากให้เขาสูง เราก็ต้องตัด แต่งกิ่งเขาเรื่อยๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเขาจะยาวคล้ายๆเฟื่องฟ้าเลยค่ะ เฟื่องฟ้านี่ก็ปลูกคล้ายๆกัน ใช้ปักชำได้นะจ๊ะ นี่ เอาดินใส่ รากนี่ต้องตัดนะ เพราะว่ามันเยอะเกินเนาะ พี่อังเน้นว่าถ้ารากมันเยอะเกินก็ตัดไปเลย แถวบ้านพี่อังเห็นไหมคะ ภูเขาล้อมรอบเลย <laughs> มีลำธารแล้วก็มีงูเหลือมด้วย <laughs> ตรงลำธารมันเป็นป่าไผ่อะค่ะ งูเหลือมเยอะมาก เขาว่ากันนะ ไม่กล้าลงไป กลัวน้องเหลือมรัด <laughs> เคยลงไปทีหนึ่งไม่รู้ว่ามันมีงูเหลือมเยอะค่ะ ไปกับหมาตัวหนึ่ง พอรู้แล้ว <laughs> นี่นะจ๊ะ แค่นี้เอง เอารากไว้หน่อยนะ ไม่ต้องไปตัดจนแบบมันเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็เอาใส่ เป็นไม้ที่ทนมากค่ะ ทนแดด ทนฝน ทนทุกอย่าง แต่มันก็มีปัญหาตรงที่ว่า เวลามันเป็นโรคนะคะ ใบมันจะดำๆเลยนะ เนี่ย ตามใบอย่างเงี้ย ดำดำดำ พี่อังก็ไม่แน่ใจว่าต้องขอโทษทีตรงเนี้ย ไม่แน่ใจจริงๆว่ามันเป็นโรคอะไรนะคะ แต่มันไม่ตายนะจ๊ะ ปีหนึ่งมันจะเป็นครั้งหนึ่งหมายถึงโรคนี้นะคะ เหมือนกับว่าฤดูหนึ่งมีหอยกินผักเราอะ สักช่วงหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วมันก็จะหายไป แล้วก็กลับมาดีเหมือนเดิม แต่พ่นยาก็ได้นะ แต่พี่อังไม่ค่อยได้พ่น ไม่ใช้สารเคมีอะไรเลย ที่บ้านจะไม่พ่นยา ปลูกผักก็เหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยใช้ไอ้พวกสารเคมี ก็ใช้น้ำหมักจาก สะเดาบ้าง บอระเพ็ดบ้าง เดี๋ยววันหลังจะเอาให้ดูนะ นี่ไงโอ้มคิดไม่เห็นขอโทษทีนะคะมัวแต่ฝอย นี่นะจ๊ะ กดกดกดให้มันท่วมๆอย่างนี้เลยนะคะ อย่าให้รากลอยนะ แล้วก็โปะไปอีกสักหน่อยหนึ่ง นี่ อากาศดีนะวันนี้ตอนเย็น แต่กลางวันร้อนมากอะค่ะ ร้อนร้อนวันนี้นะคะ อันนี้พี่อังขอเอากาบมะพร้าวโปะหน่อยนึง เวลารดน้ำเพราะมันปลูกใหม่ๆ นี่เขาสวยนะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ทำแบบทรงแบบพอมันเราตัดให้มันตรงๆใช่ไหมคะ แล้วก็ทำเป็นพุ่มเหมือนร่มอะค่ะ อย่างนั้นก็สวย มันก็จะแตกด้านข้างๆๆส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยตัดกัน พี่อังเห็นนะ เขาก็ปล่อยให้มันระยงระย้าย ไม่รู้นะ แล้วแต่เขาจะชอบแบบนั้นเนาะ เนี่ยค่ะ ยี่เข่ง ต้นนี้ไม่มีดอก แต่ว่าก็โอเคงาม สวย ต้นนี้สวยมากค่ะ นี่จ้ะ ต้นนี้ก็ตัดนะ แต่ท่อนใหญ่หน่อย ตัดมาปักชำเหมือนกันจ้ะ นี่เห็นไหม เห็นยอดมันไหมคะ ถ้ายอดอย่างนี้แล้วมันก็เตรียมจะออกดอกแล้วเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าปีหนึ่งมันออกกี่ครั้ง แต่พี่อังตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ย ปีละครั้งสองครั้งเองนะคะ อย่างนี้ ถ้าสมบูรณ์เขาคงจะดอกเยอะมากอะค่ะ บรรยากาศนะ เอามาปลูกข้างนอกยุงมันเยอะอะค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมาก อย่าลืม กดติดตามพี่อังนะจ๊ะ ช่องพี่อังคนบ้านคนป่าขอโทษค่ะ ช่องพี่อังคนบ้านป่า <laughs> วันนี้มันร้อนมาก ขอโทษที สวัสดีจ้า